สวัสดีครับ มาหอดจอดถึงพื้นที่เรียบร้อยครับผม มาพบพ้อกับทีมงานช่างอุ้ยคือเก่าครับผม ภารกิจลากรถเกี่ยวข้าวคูโบต้าครับ ของเสี่ยเล้งครับ มื้อนี้อยู่ที่บ้านนาตุนครับ ตำบลหนองบัวทอง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ฝากนำพี่นำน้องคือเก่าครับ รถเกี่ยวข้าว รถแมคโคร ติดหล่ม ตกสาตกคลองครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ 087 874 9987 ฝากนำพี่นำน้องคือเก่าครับ อย่าลืมครับ โทรปรึกษาหารือครับผม บ่จ้างบ่เป็นหยังครับ นี่ครับ จมมิดด้ามครับ จมตั้งแต่เมื่อคืนครับผม ว่าสิเป็นรถน้อยรถใหญ่ครับ โทรปรึกษาหารือได้ครับผม ช่างอุ้ยช่วยได้ อยู่ใกล้อยู่ไกลไปให้ได้เบิดครับผม โทรปรึกษาหารือครับ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ บ่แพงครับพี่น้อง จบแน่นอนครับ จ้างช่างอุ้ยครับ เจ็บแต่จบ บ่บานปลายครับผม ฝากนำพี่นำน้องครับ อาจสิถามว่าทำงานถ่ายคลิปคือบ่เว้าเนาะครับ เพราะว่าช่างอุ้ยบ่มีคนถ่ายให้ครับผม ขับรถเองครับ ถ่ายคลิปพร้อมครับ มาครับ ลุยครับผม
แล้ววันนี้เรารถไถมาลงนี่เลย เขากำลังเสียนไง
สตาร์ทอยู่บนรถเกี่ยว
ค่อยๆ จวดมาเลย สตาร์ทก็ได้ดิ ลอง ลองของหัว
ลองของ โอ้ย วิ่งตัวนี้ วิ่งดึงหมด เป็นหุ่นเนาะ
ไม่ใช่เสียออกหรอปะ
สตาร์ทติดบ่บู้รถเกี่ยวกัน
โอ้
ไปไหนเพื่อเที่ยวคืนบักยางเลิก เพิ่นพาบักยางเลิก มันพาพี่สิ่งคักว่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยเป้าคือจะขึ้นเนาะสิเป่าแก้วให้มันไหล
หิวนอน ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม ปลอดภัยแน่นอนครับ ใส่บริการทีมงานช่างอุ้ยครับ ปลอดภัยแน่นอน ขึ้นมาแล้วครับ รับจ้างในต่อครับบ่ต้องมาซ่อมครับ เพราะว่าเฮาใส่เครื่องไม้เครื่องมือถือวิธีครับผม เอาขึ้นถือวิธีครับ ไม่พังแน่นอน ถ้าเฮาเฮ็ดผิดวิธีครับรถเฮาอาจจะเสียหายได้ครับผม อาจจะเอาขึ้นมาแล้วซ่อมครับ เสียเงินหลายบาท เงินหมื่นเงินพันครับผม จ้างช่างอุ้ยครับ จบแน่นอน จบทุกปัญหาครับ เรื่องรถติดหล่มครับ จบแน่นอนครับผม ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรับจ้างในต่อครับ นี่ครับ ฮะ <laughs> นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ ได้สาลูกหนึ่งครับ ปลามาเลี้ยงเลยครับผม อาจเป็นร่องไถครับผม เป็นร่องไถ ติดโลมครับ DC95 หนักพอสมควรครับผม แมน นี่ครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับผม เดี๋ยวช่างอุ้ยเดินทางกลับบ้านครับ เดินทางกลับบ้าน เพิ่นให้มาแต่เมื่อคืนแล้วครับ พอดีติดภารกิจหน่อยนึง มาบ่ได้ครับ อย่าลืมนะพี่น้องเนอะ มีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวข้าว รถแมคโคร ติดหล่มตกสาตกคลองครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ 087 874 9987 ไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ครับ ฝากพี่น้องครับผม ทีมงานหน่อยๆครับ ไว้ในอ้อมเอิกอ้อมใจพี่น้องครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ